ปี 2026 เนี่ย ประสบการณ์ใช้มือถือจะเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย 1. พลัง AI ที่ฉลาดแบบสุดๆ 2. ชิปเซ็ตกับระบบชาร์จที่เร็วแบบก้าวกระโดด และ 3. ดีไซน์จอพับที่ล้ำอีกขั้น แต่ละค่ายเขาเตรียมทีเด็ดอะไรไว้ให้เราบ้าง
Samsung Galaxy S26 Ultra คาดกันว่าจะมากับชิป Snapdragon 8 Gen 4 ที่แรงพอจะแบก AI หนัก ๆ ได้แบบชิว ๆ เลยนะ แล้วคิดดูกล้อง 200 ล้านพิกเซล คือมันจะซูมได้แบบคมกริบเลยแหละครับ
มาดูฝั่ง Apple กันบ้าง iPhone 18 ที่จะมาพร้อมชิป A18 Bionic ตัวใหม่ คือมันไม่ได้แค่เร็วขึ้นเฉยๆนะครับ แต่เขาออกแบบมาเพื่อ AI โดยเฉพาะเลย นั่นแปลว่าเรื่องกล้องจะฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยละครับ ไม่ว่าจะปรับแสงลบคนออกจากรูป หรือแต่งภาพแบบเนียนๆ
ส่วนสายถ่ายรูปต้องมองตัวนี้เลย Xiaomi 16 Ultra ครับ เซ็นเซอร์ใหญ่เบิ้มขนาด 1 นิ้ว แค่นี้ก็การันตีแล้วว่าถ่ายในที่มืดจะเทพขึ้นขนาดไหน แล้วนี่ยังจับมือกับ Leica อีกนะ
มาที่เทรนด์จอพับกันบ้าง Samsung Z Fold 8 ตัวนี้จะมาลบภาพจำเดิมๆ ของมือถือจอพับเลยครับ คือมันจะบางลงเยอะมาก พกง่ายขึ้น ทนขึ้น ส่วนรอยพับตรงกลางที่หลายคนไม่ชอบ เขาก็จะทำให้มันเนียนจนแทบไม่รู้สึกเลย ทีนี้การดูหนังเล่นเกมบนจอใหญ่ๆ ก็จะฟินขึ้นอีกเยอะเลย
แล้วจะขาดเจ้าพ่อ AI ตัวจริงอย่าง Google ไปได้ยังไงล่ะครับ Pixel 11 ก็น่าจะมาพร้อมชิป Tensor G6 ที่เขาทำเองเลย ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ฟีเจอร์เด็ดๆ อย่างการลบคนในรูป หรือทำให้ภาพเบลอๆชัดขึ้นเนี่ยทำงานได้เนียนกริบแล้วก็เร็วกว่าเดิมไปอีก
ปิดท้ายด้วยตัวนี้สำหรับคนใจร้อน OnePlus 14 Pro กับการชาร์จเร็ว 120 วัตต์ คือมันเร็วขนาดที่ว่าชาร์จแบตจากศูนย์จนเต็มเนี่ย อาจจะใช้เวลาแค่ 10 กว่านาทีเองครับ ปัญหาแบตหมดระหว่างวันเนี่ยลืมไปได้เลย
จากทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย เรือธงรุ่นไหนกันนะที่จะเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในปี 2026
เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk24